ที่จะ แต่งองค์ทรงเครื่องแป๊บหนึ่ง เห็นไหม หลวงตาไม่ได้อุปโลกขึ้นเองนะ ไม่ได้บังคับเขาสักนิดเดียวไม่มีการบังคับไม่มีอะไรทั้งสิ้น หาง เป็นเองโดยธรรมชาติเขาเรียกว่าวิสัยเก่าเขาเรียกว่าเชื้อยายางเก่าเขาเรียกว่าบุญเก่า บุญเก่าถึงทำได้ ถ้าบุญเก่าไม่ได้แมวนี่ไม่สามารถที่จะบังคับได้ครับ ไม่สามารถที่จะ นี้ได้ บังคับกฎเกณฑ์เขาได้นอกจากเขาไม่ทำ เข้าใจไหมญาติโยม เอาหน่อยเดียวพ่อเนาะบักละ อันนี้ดีกว่า เอาบทเดียวพอพ่อพาทำบทเดียวพอ ฟังเด้อบักละ ดู ไหนแว่นตาแว่นตาอยู่ไหนวะ แว่นตาสีทองอยู่ไหนวะ แต่แว่นตาทรงพลังครับ ฟังเด้อ บักละนี่ฟัง หันธรรมยังภาลสุตตคาทายโยปนามาเส ภาลาหเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักหนอ ภาลาหาโลจะบุคโลบุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาลาทานังทุกขังโลเกการแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก ภาลานิเคปนังสุขังการสลัดทิ้งของหนักลงเสียเป็นความสุข นิคิปิตวาค